สวัสดีครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงจะพามาดูฮกหลงนะครับ ที่พ่อพงษ์พอเพียงได้ปลูกไว้นะครับ อยู่ในรองเท้าบูทเห็นไหมครับ ท่านผู้ชมสวยๆเนี่ยนะครับ ที่พ่อพงษ์อยากพามาชมฮกหลงในวันนี้นะครับ ก็เพราะว่าช่วงนี้นะครับข่าวที่มาแรงที่สุดก็คือเรื่อง ราคาของ บอนสีโบราณนะครับ ซึ่งก็จะมีฮกหลงอยู่ในหนึ่งในนั้นที่ราคาจะพุ่งแรงมากๆนะครับ พุ่งสูงนะครับ จนฉุดไม่อยู่เลยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เท่าที่ทราบนะครับ ราคาที่ตามท้องตลาดนะครับ ตามร้านขายโดยทั่วๆไปนะครับ นี่นะครับ ถ้าต้นขนาดอย่างเงี้ยนะครับ ต้นละเป็นพันนะครับ นี่ครับ ที่มีใบกัดสีเรียบร้อยแล้วแบบเนี้ยนะครับ ที่พ่อพงษ์เห็นขายอยู่ในร้านขายต้นไม้นะครับ แถวสวนจตุจักร หรือว่าตามร้านค้าต้นไม้ต่างๆ แถวองครักษ์นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ นี่ราคาจะพุ่งสูงนะครับ คือตกถึงต้นละเป็นพันเลยนะครับ ขนาดเท่านี้นะครับ แล้วอย่างนะครับในกระถางนี้นะครับ ในกระถางเนี้ยนะครับ ราคาเท่าที่ทราบนะครับ ตก อยู่ที่นะครับ กระถางละเป็นหมื่นก็มีนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ นี่ครับ ต้นนี้อยู่ในกระถางนะครับ อยู่ในอยู่ในรองเท้าบูทเนี่ยนะครับ ซึ่งพ่อพงษ์เองก็เอารองเท้าบูทนะครับ ที่ใช้แล้วนะครับมานะครับ มาปลูกนะครับ เห็นไหมครับ มีใบออกสวยๆเนี่ยนะครับ ปลูกใส่ในรองเท้าบูทเนี่ยนะครับ อันนี้นะครับ ราคาไม่รู้ว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็มีหลายๆท่านนะครับ เห็นแล้วบอกว่าสวยดีนะครับ อ่า อยากได้นะครับ แต่ก็ อ่า พ่อพงษ์เองก็ไม่รู้ว่าจะขายยังไงนะครับ ไม่รู้จะตีค่ายังไงนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยขายราคาที่แพงขนาดนี้มาก่อนนะครับ อันนี้จะให้ชมนะครับนี่ นี่ครับ อย่างต้นเนี้ยนะครับ ก็กระถางละเป็นพันนะครับ ที่เขาซื้ออยู่ นะครับ อันนี้เป็น บอนที่พ่อพงษ์ผ่าหัวใหม่นะครับ แล้วก็ปลูกไว้ใบยังไม่กัดสีนะครับ นี่เป็นต้นเล็กนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมที่เป็นรองเท้าบูทนะครับ นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้ชมนะครับ อันนี้เป็นรองเท้าบูทนะครับ นี่ครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ พ่อพงษ์ก็จะปลูกไว้เป็นคู่นะครับ นี่ให้ชมนะครับ นี่ ท่านใดได้ชมแล้วนะครับ อยากตีค่าตีราคาก็ลองตีค่าตีราคามานะครับ ว่า อ่า อยู่ต้นที่ละ ราคาที่เท่าไหร่นะครับ อยู่ต้น เนี่ยคู่หนึ่งเนี่ยนะครับอ่าเอาง่ายๆเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับคู่นี้นะครับอยู่ในรองเท้าเนี่ยนะครับ จะให้ราคาเท่าไหร่ นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมหนอ เยอะมากนะครับจะเต็ม อ่ารองเท้าแล้วนะครับนี่ นะครับรองเท้าบูทคู่เนี่ยนะครับจะให้ราคาเท่าไหร่ดี นะครับลองตีราคามานะครับ นี่ถ้าเกิด อ่า พอขายออกได้ก็ขายนะครับถ้า ถ้าได้ราคานะครับ อย่างที่เขาขายกันนะครับจริงนะครับ อันนี้จริงๆแล้วอ่าพ่อพงเองก็ไม่ค่อยซีเรียสในเรื่องราคาเท่าไหร่เพราะว่าก่อนหน้านี้พ่อพงเองก็ไม่ทราบนะครับว่าฮกหลงจะราคาแพงถึงขนาดนี้นะครับเพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ยก็คือทราบจากในช่อง YouTube ที่เขาไปทำข่าวเกี่ยวกับฮกหลงไปรีวิวตามร้านค้าต่างๆเนี่ยราคาจะค่อนข้างที่จะ สูงมากๆครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้นี่นะครับพ่อพงขายนะครับ ซึ่งกระถางอย่างเงี้ยนะครับนี่ที่เป็นกระถางเนี่ยแบบเนี้ยนะครับ นี่นี่ครับในกระถางแบบนี้นะครับพ่อพงก็ขายแค่กระถางละห้าสิบบาทเองนะครับก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเป็นกระถางที่แบบเล็กๆนะครับแบบเนี้ยนะครับ ที่มีต้นเดียวใบเดียวประมาณเนี้ยครับ ก็สามกระถางร้อยนะครับที่ก่อนหน้านี้ที่ขายไปแต่ตอนนี้ พอรู้ราคาที่เขาขายกันตามท้องตลาดแล้วก็ รู้สึกเสียดายนะครับ เพิ่งขายไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองขายไปเยอะมากนะครับ ก็ตอนแรกเองเราก็ไม่รู้เนาะว่าเออราคามันจะสูงขนาดนี้ที่คนเข้ามาซื้อเพราะว่าบางคนเขาก็รู้แล้วนะครับว่าราคามันสูงแต่ว่าเราไม่รู้เราก็เลยปล่อย นะครับแต่ว่าตอนนี้เรารู้แล้วเราก็ ไม่กล้าปล่อยนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยนะครับก็เลยอยากจะทราบราคาก่อนนะครับว่า คู่นี้นะครับ จะให้เท่าไหร่ดีครับนี่นี่รองเท้าบูทคู่นี้ครับนี่ นะครับนี่ นี่ถ้าขายก็จะขายเป็นคู่เลยนะครับ สวยงามมากกอใหญ่ด้วยนะครับ อ่า ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับว่าจะให้ราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับรองเท้า บูทคู่นี้ครับ นี่ครับสวยงามไหมครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามพ่อพงพอเพียงด้วยนะครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ